มันไม่พอหรอก แปด ตอนวอน Netflix ทำ Wednesday ซีซั่นสามออกมาให้เร็วที่สุดเดี๋ยวนี้ รีวิวหลังดูซีรีส์ Wednesday ซีซั่นสองดูจบมีคำถามซีซั่นสามจะมากี่โมงอยากดูต่อแล้วเนี่ย ในซีรีส์ซีซั่นสอง นี้จะแบ่งออกเป็นสอง
Tyler's still out there.
part part ละสี่ตอน
He has plans to kill both of us.
part แรกเกือบหลับแต่ part สองกลับมาได้ และโคตรสนุก
Fix it.
แต่เหมือนว่าผู้กำกับเขาอยากมีอะไรมานำเสนอ เขาก็เอามาใส่รวมไว้ใน สี่ ตอนท้ายใน part สองหมดเลย มันเลยทำให้เนื้อเรื่องในซีซั่นสองนี้ดูเข้มข้นไปหมดเข้มจนติดคอ แปด ตอนไม่พอที่จะเล่าเรื่องราวให้ครบทั้งหมดได้ ไหนจะเรื่องไขคดีในซีซั่นนี้ตัวละครใหม่ที่ต้องแนะนำและตัวละครเก่าก็ต้องเล่า
Time to unburden yourself with the truth.
story ที่มาที่ไปอีกและมันจะมีเรื่องราวต่างๆ
Now is it.
ของตัวละครในเรื่องที่เขาจะปูไปในซีซั่นต่อๆไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของอีนิดตอนท้าย เรื่องราวของแม่ไซเรน เรื่องของไฮที่จะมีต่อไปอีก แล้วไหนจะมีเรื่องของน้าโอฟิเลียดำน้าสาวของ Wednesday ที่พูดถึงทั้งเรื่อง อย่างนี้จะไม่ให้อยากดูต่อได้ยังไง ไม่จบแค่ซีซั่นสามแน่ๆ แต่เรื่องราวในซีซั่นสองนี้ผมกลับชอบมาก สิ่งที่เราไม่คิดว่าจะได้เห็นก็ได้เห็นในซีซั่นนี้เป็นอะไรที่ว้าวมาก เหมือนตอนได้ดูแฮร์รี่พอตเตอร์เลย แค่เปลี่ยนจากฮอกวอตส์เป็นเนเวอร์มอร์เปลี่ยนจากพ่อมดเป็นเอาท์แคสให้คะแนนที่ เก้าจุดห้า เต็ม สิบ หักตรงที่มันสั้นเกินไปอยากดูต่อแล้ว ผมเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะดูกันครบหมดทุกตอนแล้วแหละ เป็นยังไงบ้างซีซั่นนี้สนุกไหมให้กี่คะแนน คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้